สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ช่องอาต๋องยุแยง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 
อาตั้มยุแยงมาเปิดหัวเองวันนี้นะครับเพื่อนๆ
ครับผม
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอย่าเพิ่งเบื่อกันตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่เดิมนะฮะ ที่ฟาร์มสนุกนึก
แต่เบื่อนิ้วมึงเนี่ยชี้จังเลยชี้อะไรเดี๋ยวนิ้วเนี่ย
ฟาร์มสนุกนึกนะครับ วันนี้ เรา
จะมาทำไก่ใต้น้ำหรือบางคนก็จะเรียกว่าไก่สามน้ำแล้วแต่พื้นที่ครับผม
รสชาติจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอรับชมกันด้วยนะครับ มาเรามาดูวัตถุดิบดีกว่าเพื่อนๆ
ครับ ผมก็ถามแล้วว่า
อ่ะต๊อกแนะนำหน่อยครับ
ผมบอกเอ้ยน้อง
ที่จะใช้ทำไก่ใต้น้ำวันนี้
เส้นนั้นน่ะผมรู้แต่ตอนนี้รถไฟมันเยอะ
อันนี้ไก่ของคนข้างบ้านนะครับ
เอ้าไปจิกเข้ามาหรือไงเนี่ย
มันเข้ามาอยู่บ้านเรา
อ่าก็เลยเป็นของเราเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค
เขาขายเย็นเนอะ
ก็จะมีไก่นะครับเพื่อนๆทำไก่ใต้น้ำก็ต้องเป็นไก่
ครับ
อันนี้อะไรครับเครื่องในเครื่องในนะครับ
อันนี้เครื่องในเครื่องในเครื่องใน
สิบล้อมา
แล้วพวก เครื่องเทศที่เนาะเขาเรียกกันเนาะ
ใช่เครื่องเทศ
เครื่องเทศนะครับเพื่อนๆ
โอเคงั้นปุ๊บ
เดี๋ยวเราต้องใส่สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง
ก็จะมีกระเทียมหอมแดง ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่ตรงก็ตรงนั้นนะครับถึงว่า
อันนี้เม็ด
เม็ดผักชีเม็ดผักชี
เม็ด เม็ดผักชีนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ
อ่าไอ้นั่นคือมะแขวนมะแขวน
มะแขวนนะฮะไอ้ที่ข้างๆมะแขวนนี่ครับ
มะเล็ดมะเล็ด
มะเล็ดนะครับแล้วก็พริกนะครับพริกแห้งนะครับเพื่อนๆ อยากกินเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มเข้าไป
พรุ่งนี้ไอเอมาใช่ไหม
อืม
ส่วนอาต๋องไม่ค่อยกินเผ็ดครับอาต๋องชอบกินหวาน
กินหวาน
อ๋องั้นพรุ่งนี้เป็นเล็กเล็กก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องมาทำไก่กันนะครับ
โอเครู้เรื่องครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวอาต๊อกสับไก่ก่อนนะครับ
ไก่สาวไก่สาว
ไก่สาวสาวเลยไก่ข้างบ้าน
อืม
ของสาวข้างบ้านหรือยังไง
อะไรนะครับคุณคุณจะเล่นมุกอะไรครับ
ไก่ ไก่สาวอะ
คุณมนุษย์
ของสาวข้างบ้านเหรอ
หันหน้าหากล้องเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่คอตกหมอน
คอเคล็ด อาต๊อกซ้อมหรือเปล่า
ใช่นอนโกนไง
สงสัยจะโดนอาต๊อกซ้อม
นอนโกน
คอเคล็ดไปแล้ว สับไก่ก่อนเลยเพื่อนๆอย่างแรกนะครับ
อืม
ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากๆวันนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะฮะทำแบบไวๆวันนี้เราจะพยายามถ่ายทำให้รวบรัดนะฮะ โอเคนะเบตง
อืม
สับไก่กันก่อนนะครับพอดีคำพอดีคำ
อืม
ตอนเช้าหกโมงเช้าเดี๋ยว
เพื่อนๆครับมาดูวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้กำลังจะลงครกแล้ว คลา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 คลานะครับ
แหมเจ้าของร้านกันบริการน่าดูวะ
ตะไคร้
<laughs>
คลิปไม่สวย
เราจะเอาไปตำใช่ไหมครับอาต๊อก
ตำครับตำ
เจ้าของร้านก็เชียร์น่าดูเนาะ
อืม
นะ
เอาที่มันนี่กันใส่รวมกันให้หมด
งานยกเตาไว้
เราเอาที่มันละเอียดยากๆใส่ก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับใช่ไหมอ่านี่
ใช่ ถั่วต้มนะครับ
มาเราเอาที่มันตำยากๆใส่ลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ
อ่า ได้เวลาครับได้เวลาต่อ อาตอง
มาเดี๋ยวอาต่อจัดให้ครับ
อาตอง
งานเบาต่องานเบาใช่ไหม
งานเบาตลอดอาตองอะ โอ้
ช่วงนี้ครับก็ให้มะหน่อ ก่อเตารอนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไก่ใต้น้ำมาตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อน
ใช่ เอาหม้อมาตั้งตรงนี้
ๆนะ
แล้วก็ก่อไฟตรงนี้
ใช่ หันหน้าก็เลยครับ เพื่อนๆช่วงรออาต๊อกเขาตำเครื่องเทศ วันนี้ อาตั้มเขามีคำคมหนึ่งหนึ่งคำคมครับใครที่จะเอ็นท้าหรืออะไรอย่างนี้แบบ เครียดนะเอาคำคมนี้จดเลยนะคอยจดเลยนะครับคอยจดเลยเดี๋ยวรับฟังอาตั้มครับ
ครับผมคำคมวันนี้นะครับก็ขอเสนอคำว่าเพลงอาจจะมีหลายคีย์ แต่ marketing อย่างพี่ไม่มีหลายใจครับผม
ไอ้ยา ไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กำลังใจแบบ กูต้องสู้ชีวิตเด็กกูต้องสู้อ่ะ คือต้องสู้อ่ะโอ้โหคำคมคมมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปจดกันนะ ตอนนี้
อืม
เครื่องเทศของเราก็ เริ่มจะละเอียดแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเอาเครื่องเทศที่ตำนะครับ ละเอียดแล้วมาผสมกับไก่ครับ
อืม
อาจจากครกมาเลยครับ
อืม
ใส่เข้าไป คนๆขยำขยำเข้าไปครับ
เยอะๆดิ
เพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างที่ว่าเพื่อนๆต้องมีนะครับเขาเรียกซึ้งนะครับ
เออให้สี่คนพอกินกันนะ
เตา
น้องนึกข้าวเหนียวอะเนาะเนี่ยนะ
เตาถ่านเลยครับง่ายๆนำไก่ใส่เลยครับอาต๊อก
อืม
ไก่ที่ว่าเราคลุกกับเครื่องเทศของเราแล้ว
อ่าใส่ลงบ่อไปเลยครับ
โอ
นี่เพื่อนๆดูเสียงนะครับ
้ อืม
ใส่ลงไปเลยฮะ
อืม
เคล็ดลับหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆเอาน้ำมันเหยาะไปหน่อยที่ว่า ในนี้นะครับ
ให้มันหอมให้มันหอม
ก่อนที่จะเอาไก่ลงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บผัดให้มันหอมนิดนึง
จะได้ เพิ่มความหอมเข้าไปครับ
อืม
เคล็ดลับนิดหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆน้ำล้างครก
มันจะอร่อยตรงนี้เนี่ย
อืม
น้ำล้างครกนะครับ อ้าวเทลงไป
อืม
คนครับคน
เห็นไหม
คนให้มันหอมผัดให้มันแตก เพื่อนๆอาจจะงงนะไก่ใต้น้ำคืออะไรเพราะว่าไก่ที่อยู่ตรงเนี้ย เราจะไม่มีน้ำไม่มีอะไรมากมายเราจะใช้นี่ครับ
ครับ
เห็นไหมครับ มาวางปิดไว้
จะไหม้แล้วครับ
นี่นะครับ
อืม
เอานี่น้ำอยู่ข้างบนเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือน้ำนะน้ำ
ไม่ฝากเรา
น้ำ ไก่อยู่ในหม้อนี่ น้ำอยู่ข้างบนเขาถึงเรียกว่าไก่ใต้น้ำนะฮะ
เก็บเก็บ ไอ้ไอ้ต้มหมานุชเอามาวาง หรือเปล่า
อันแน่เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาวางไว้อย่างนี้ตลอดนะฮะมันมีวิธีด้วยนะครับ เราต้องดูอาการน้ำนะครับเดี๋ยวให้อาตั้มเขาอธิบายนะครับเปลี่ยนน้ำนี้ออกเอาน้ำใหม่ใส่นะครับ ยังไงครับ
ครับผมอันนี้น้ำแรกครับน้ำแรกน้ำแรกเราจะ มันยังไม่ค่อยร้อนต้องรอให้มันขึ้นเม็ดปุ๊บเราจะเปลี่ยนน้ำออก แล้วจะเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไป
ขึ้นเม็ดแบบไหนครับ
ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นเม็ดครับคุณรอสักครู่หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ
ครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นเม็ดยังแต่เริ่มอุ่นๆแล้วเรานิ้วจุ่มดิเริ่มอุ่นละ อ่า
เออจริงจริงจริงครับจริงเพื่อนๆ
เริ่มอุ่นละเพราะไอมันขึ้นมา
จริงจริงครับจริงครับ
เห็นไหมข้างล่างเราเป็นเม็ดนะเม็ดเกาะนะ
นะครับ
เห็นไหม
เพื่อนๆเห็นไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะตักน้ำออกแล้วน้ำใหม่ใส่
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำเริ่มออกเม็ดละ
มันจะไหม้หรือยังไม่รู้ข้างล่างเหรอ
เออ
นี่ครับ
เอาทีโอ้โห
เริ่มออกเม็ดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ
ไม่ส่งเม็ด
เป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้ว
สักทีไหม
เออ
สัก
คราวนี้เราเราจะเปลี่ยนน้ำครับ
ไม่พอดี
เราจะใช้น้ำอุณหภูมิปกติครับน้ำเย็นน้ำปกติใช่ไหมครับเอามาเปลี่ยนน้ำใหม่ตรงนี้ครับ อ่าต๊อกครับจัดการครับ
อืมดูดิมันมีน้ำไหมไม่ไหม้เห็นไหม
อืมเห็นไหมครับ หอมชุยเทน้ำทิ้งไปครับเทน้ำทิ้งไป
น้ำใหม่เติม
อืมเห็นไหมอืม
เห็นไหมครับเพื่อนๆ
เริ่มเข้าท่าแล้ว แต่ไม่รู้รสชาตินะครับ
มันอร่อยอยู่แล้วแม่ไก่บ้าน
อ่าเอาน้ำใส่อีกรอบนะครับ
เติมน้ำครับเพื่อนๆ
มันจืดมันจางอะไรก็เติมชูรสรสดีเข้าไปใช่ไหม
อืม อือหือ
เออ
อะไรวะ บอกไม่ถูกเลยทีเดียว
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า ไก่ใต้น้ำ
อันนี้น้ำสองบอกเลยนะน้ำสองนะครับ
บางคนก็เรียกไก่สองน้ำไก่สามน้ำแล้วแต่ใครจะเรียกครับ เพื่อนๆจำไปทำกินกันได้นะครับ ไม่ยากไม่เย็นครับผม
แล้วแซ่บด้วยอร่อยด้วย
นี่ครับเราใส่ใบนะครับ
อืม
ใบใบอะไรบ้างครับอาต๊อก
มะกรูด
ใบมะกรูด
มะกรูด ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีซอยซอยซอยนะครับ
อ่าผักชีไปเรื่อยนะครับ
ผักชีไปเรื่อยด้วยนะครับ
อืม
เสียงคุณน่ะช็อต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 ตลอดเข้ามาเนี่ย
ก็อยากมีส่วนร่วมกับกล้องด้วยครับ
เอาส่วนร่วมนิดนึง
ไอ้ตองลองชิมดิ
จะร้อนนะ
อ๋อพี่ว่า
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก
อ่ะ
พี่ตั้มลองชิมกัน
อืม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  อืม
มันจะไหม้บอกว่าสุกแล้วมั้งไก่ตัวเล็กอะ
ไอ้เหี้ยร้อน
พ่อครัวชิมก่อนแป๊บนึง
สุกแล้วครับสุกแล้วครับเพื่อนๆหืมเมื่อกี้ร้อน
ต้องหอยนิดหน่อย
รสชาติแล้วก็ปรุงตามเราชอบเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ไก่ได้ที่แล้ว ตะกี้ใส่เกลือไปนิดนึงมันหอยนิดนึง
ไม่เลอะอะไรไม่ต้องล้างเลย
ชูรสด้วยนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
นิดหน่อย อืมนิดหน่อยพอ ไม่ตั้งแป๊บเดี๋ยวตั้งคนคน
อ่ะอีกหน่อยเหรออ๋อ
นี่วันนี้มนุษย์เราไม่ค่อยเล่นมุกเลยนะครับ
ทำไมคะ
มันเป็นยังไงครับวันนี้
สบายดี
อาการเป็นยังไงครับหรือว่ามันมันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่คอเคล็ด
คอเคสนะครับ อาต๊อกซ้อมไงวันนี้
ใช่เปล่า
ปรุงรสชาติเพิ่มอีกสักหน่อยนึงครับ
โอเค
ทำริมริมน้ำกันเลยครับเพื่อนๆ
อืม
เสร็จแล้วเพื่อนๆที่เหลือจัดใส่จานครับ
ดูนะครับอืม
มันดับกลิ่นใช่ไหม
หอมมากเลยอ่ะ หอมแต๊ะแต๊ะหอมแต๊ะหอมว่า หอมกว่าเมียที่บ้านแหมหม้อ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆหน้าตาไก่ใต้น้ำ เพื่อนๆรู้สูตรแล้วไปทำกันได้เลยนะครับ ไม่ยากไม่เย็นครับสูตรนี้อาต๋องเอาลงให้แล้ว
ลองเลย
กินรสไหนปรุงรสนั้นครับ
มาลองกินดู อ่ะมากินด้วยกันนี่
ง่ายๆ เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ทำด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วจะว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวอาต๋องจะบอกให้
เออทำด้วยกันมากินด้วย
เพื่อนๆเดี๋ยวให้อาตั้มชิมนะครับ ไก่ใต้น้ำ
ขออนุญาตนะครับ
ชิมหน่อยครับ
เราไม่ได้ตั้งชื่อใหม่เลยพี่เนาะ
หอม
ผ่านใช่ไหม
โอ้โหมันยิ่งกว่าผ่านนะ
เดี๋ยวต่อชิมบ้างครับต่อชิมบ้างครับ
เอาไป สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อ่าน นี่เราผ่านไปนู่นเลยลง
สิบคะแนนเต็ม
อาต๋องชิมนี่เลยนะครับ
อ่าเต็มเต็มคำเลยครับ
ไก่รู้เลยเป็นไก่แบบสาวรุ่นๆอ่ะ
ใช่ไก่สาวครับไก่สาว
ถ้าเป็นเป็นหนุ่มก็หนุ่มแบบกำลังแบบแตกกระทง
สิบแปดสิบเก้าอ่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่เหนียวเลย
นุ่มละมุนอ่ะเรียกว่าละมุน
การต้มแบบนี้มันเหมือนหม้อแรงดันหนึ่งอย่างนะ
ใช่ใช่
มันเหมือนหม้อแรงดันนะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมาก เพื่อนๆลองทำกินดูครับ เอาละวันนี้ อาต๋องอาตั้มอาต๊อกมนุษย์ของเราขออนุญาตนะครับ กินไก่ใต้น้ำมันก่อนฝากกดติดตามอาต๋องด้วยนะครับ อาต๋องยุแยง ฝากกดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์ แล้วพบกัน อี พี หน้านะครับโชคดีมีตังค์ไม่เจ็บไม่จนนะครับ บ๊ายบาย